สวัสดีครับ เดี๋ยวลอง วันนี้พบกับช่อง Bossza za ในรายการรถบ้านบอสนะครับ มืดแล้วครับวันนี้เดี๋ยวถ่ายในบ้านเลย ตัวนี้เป็นเจ้า ATV 150 cc auto เดินหน้าถอยหลังอย่างละเกียร์นะครับ hyper sport 150 ATV ครับ part เป็นแบบว่าทรงสปอร์ตหน่อยครับคันนี้ รอบคันโดยรวมดูดีครับ สีก็พอใช้ได้นะครับ ถ้าจะให้ดีต้องทำใหม่ เพราะว่ามันเริ่มจะลอกจะซีดแล้วนะครับ เริ่มพองนะครับ แต่ part ก็สวยนะครับ part นี้ไม่ค่อยมีนะครับ part นี้คือเป็น part แบบทรงสปอร์ตสปอร์ตเลยครับ ดูแบบว่าโฉบเฉี่ยวไฉไลซิ่งซิ่งครับ สีเขียวคาวาโครงเขียวด้วย เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ตัวนี้เป็นไฟเดินหน้าถอยหลังเกียร์ว่างนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ น้ำมันใกล้หมดละ body ใหญ่นะครับ คันแดงนี่ก็ body ใหญ่แต่ว่าทรงเตี้ยนะครับ เครื่องดีเลยครับ ท่อแต่ง ดอกยางก็ยังสวยครับ มีด้านหลังก็เริ่มจะสึกหน่อยครับ แล้วก็มีหัวบอลด้วยนะครับ ระบบเบรก ซ้ายขวาหน้าหลังใช้งานได้หมด ตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ ปั๊มหน้ามันตายนะครับ ตอนนี้เบรกหน้าไม่ได้ ไฟจะเป็น LED ติดเพิ่มมาใหม่นะครับ ติดไว้ด้านล่างดวงเดียวสว่างอยู่ครับ เวลาเราเข้าเกียร์ ตัวนี้จะเปลี่ยนนะครับ นี่เป็นเกียร์ R ถอยหลังนะครับ ตัวเกียร์ว่างจะเป็นศูนย์นะครับ เดินหน้าจะไม่มีไฟขึ้นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ลุยได้แบบไม่ยั้งเลยนะคันนี้ ใหญ่มากครับ ใหญ่ใหญ่จริงๆ ล้อขอบ10นะครับ ยางยังสวยเลย โช้คน่าจะยาวครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ คันนี้กินขวานิดนึง ต้องตั้งหน่อย แล้วก็เป็นบาร์ รับเท้าเป็นสายถักนะครับ ตรงนี้เป็นซิ่งนะครับ เอ้ยเป็นเชือกนะฮะ ทรงแบบซิ่งซิ่งสปอร์ตสปอร์ตหน่อย เชือกไม่เปื่อย ขับดีครับตะกุยดี ลุยขี้โคลนสบายคันนี้ ประมาณนี้ ถ่ายในบ้านไปเลยวันนี้ มืดหน่อย เดี๋ยวดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับ โอเคยังไงก็ฝากมันไปด้วยครับกับเจ้า ATV hyper sport 150 cc นะครับ เครื่องตระกูลเดียวโคนิคครับ อะไหล่หาง่ายเยอะเยอะแยะเลยครับใน Shopee เครื่องเดียวกันเลยครับ เพียบ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ